นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเครื่องช่วยวิดพื้นนะครับ ที่บอกว่าเราจะเล่นวิดพื้นเราจะได้หัวไหล่หน้าอกอะไรยังไงนะครับ ดู อันนี้ก็คือตัวที่เราจะเล่นนะ มันจะมีสี่สี Pectoral Muscle นะครับ สีเขียว ถ้าเราเล่นสีเขียวแบบนี้ก็มาวางไว้อย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็วิดไป ไอ้ตัวเนี้ยจะได้ หน้าอกนะครับ ถ้าสีเหลืองก็คือ shoulder muscle ก็จะได้หัวไหล่ Triceps ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไขว้ก็คือจะได้กล้ามก็ข้ามแขนนะครับ Latissimus dorsi ตัวนี้ก็คือเป็นหลังกล้ามหลัง นะครับ เนี่ยเราลองเล่นดู เอายัง นับด้วยสิ
พับได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นสีเขียวก่อนนะครับ ก็คือ pectoral muscle ก็คือเช่น แล้วก็เอานี้กดลงไปอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็วิด อ่ะ ดู อีกหนึ่งอย่างเงี้ยสองโอเค ยากดี ต่อไปเราจะเล่นสีเหลือง สีเหลืองก็คือ shoulder muscle สีเหลืองก็คือตรงนี้ กดไปที่สีเหลืองนี้ อันนี้เราจะได้หัวไหล่ โอเค ต่อไปครับ สีน้ำเงินก็คือไขว้ไขว้ก็คือมันจากสีน้ำเงินไขว้กับเขียว จะไขว้กับอะไรก็ได้ เอาเราไขว้กับเขียวก่อน อันนี้ค่อยง่ายหน่อย นี่ ต่อไปครับ สีแดง latissimus dorsi ก็คือด้านหลัง สีแดงก็คืออันนี้ นี่แดงอันนี้ นี่แดงนี้ โอเค เห็นไหมครับ เล่นสีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง เราก็จะได้ครบ โอเค กดในตะกร้า
ไม่รู้ดิลูก